หลังจากเป็นลมแดดเสร็จแล้วเราก็ได้ตื่นมามองก้อนเมฆแล้วก็ยืนขึ้นเลยแล้วก็บอกว่าโฮลีเชแตแลวทำให้เหลือดกูด้วยหน่อยจังซี่อา่าอยู่ไหนวะถ้าเธอไปไหนหละวะไม่บอกด้วยอนะ่ะน่าจะไปเต้นรำอยู่นะครับอา้าวปัดโทษ กี่เห็นได้แล้วสงอ๋นี่โอมีคนลืมตังค์ไว้ด้เวอาอ่ะไรวะอาอะไรวะมืนมือนได้ยินเสียงอะไรลูก เราอันนี้น่าจะเป็นที่ส่วนตัวนะงั้นเราจะไม่ยุ่งเฮ้ยโอ้โหต้องยุ่งแล้วว่ะมีของให้เก็บก็ต้องยุ่งแล้วโอเคอันนี้น่าเป็นเสียงที่มานะครับแล้วก็ต้อง ดูแล้วนะฮะเธอน่าจะถูกขังอยู่นานพอควรเลยอ่ะแล้วแต่มึงเลอ่ะจะไปไหนก็เรื่องของมึงเลยอ่ะ แล้วก็เดินให้เร็วๆด้วยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะสองเออจะ oh, ดูครับกระโปรงครับแม่งเกินจริงไปครับครับกร like ะโปรงครับเออคุณสุธิวิศทำตอบ เออจำชื่อได้ทีอันนี้มันชื่อหลวงพ่อคำ,คำคำสต็อกนะฮะคำสต็อกทุยคำสต็อกนะฮะระ,ะวังโดนตกนะลุงแล้วก็หนวดเอาไปโกนทิ้งซะไม่ค่อยชอบไว้เลยว่หน้อนนี้มนไม่รู้จักไงเนี่ย ไม่ว่ากันนะครับเรื่องคูเป็นหาอะไรมาคุยกับหาอะไรเนี่ยอ้ยเดี๋ยวเดียหาอะมรเดินไปก่อนเลครับไอสองตัวนี้าง ออาเเรกก็ต้งคุยคดังนั้นผมขอเลือกเบิร์ดดีกว่านะครับเพราะว่าอยากให้เขาบินเหมือนนกนะฮะไม่อยากถูกขังเหมือนแต่ก่อนอะไรอย่างนี้เดี๋บอกกูเลือกผิดอ่ะกูว่านพวกูเลือกผิด อ่าไปเร็วเร็วเลยอยู่เลยนั่นบ้านของกูกูว่าล่มไหมไม่ร่วงมั้งข้างบอ่าเราต้องเข้าไปวันนี้นะครับต้องต้องรู้ท่าต้องรู้เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อป่า นึกว่าคนรู้จักหายแล้วชิบหายแล้วคุณแจล็อกไมาทำอะไร แค่สะดอกก้อนได้ด้วยเว้ยก้อนแค่นี้กูยังใช้เวลาสะดอกต้องนานผู้หญิงแม่งทำแป๊บเดียวได้แล้วว้าดเดี๋ยวฟ้ากูแพ้ผู้หญิงเลย <c oughs> เดี๋ยวอ, <c oughs> อ๊ะวาทางนี้เหรออย่างนั้นเราจะไปทาง,ทางอื่นดีนะอ๋อ มีทางให้เก็บของด้วยดูตังครับดูตังครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงตังไหมครับมึงก็หลอกเสียลิซเบธแมแล้วตบจูบไปดิอันนี้นเออที่ซื้เกมนี้มาเพราะว่าแน่อนอนครับลิสเบธสวยครับเหตุผลโคตรงีงเ่เง่าอ๋อเจอตังเอามาให้ <c oughs> โอ้โหสาบซึ้งใจเลยไม่น่า เที่ยวอ่ากอเอ่าเจออะไรก็ต้องเก็บให้หมดนะอีเวตต่อไปนี้เราจะเรียกเขาว่าผู้ช่วยนะครับเพราะว่าเขาก็ช่วยเราได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้ผมบอกให้ว่าอาเบนี่กูกดไม่ทันเน คำออแกเ้มาใช้มาสมากอยู่นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นยิงทุช็อตแล้วก็รีโหลดสุดๆนะครับเท่าที่ดูนะต้องรีบเดินนงเร็วไว้นะครับเพราะว่าเรามีทั้งตัวและหัวใจนะครับ Annabelle? Excuse me? Annabelle, it's me, Esther. Oh, no, I'm not Annabelle. Are you sure? My name is Elizabeth. Do I know you? Elizabeth? Isn't that a lovely name? Last customer. Park's closing. Park's closing, everyone. Excuse me. ห้ังขัดรองเท้านี่ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าแม่งม,มีจุดกำเนิดมาจากอะไระแต่ว่าบางก็จะทำช่วงสาระกูก็มีนะครับช่วงใหม่นะครับแต่ประมาณสักสองปีนะฮะถึงจะได้ทำไม่มีใหม่นะครับไอคนง่ายๆไอคนง่ายๆฮะพี่ๆแล้วต้องก,การตั๋น่ะ Yeah, I have it. How do you uh, want to proceed? In a bit of a rush, pal. Hey, a... Uh -huh. I got it. I'll ring you back once the matter's in hand. I well, don't like this. Yes, yeah. um... Ascursus, uh... We're ready to execute. Excuse me, can I get some help here? Oh, certainly, sir. Sorry about the wait. Ah! <Theat> <Theat> uh... <Theat> <theat> what are you doing? <Theat> Theat> get the girl. Get off of me. She's What will me? Do it now. หนังเหนียวไอ้สัตว์มีเควสัตว์เอาปืนมึงมาดิไอ้สัตว์เอาปืนมึงมาดิเอาเอาปืนมึงมาดิโอ้อลิซาเบธแม่งวีแตกเลยวะน่าชิบหายแล้ว แล้วกูไปยังไงนะ่ะหายแล้วไงเลือดเลือดกูจะหมดชิบหายแล้ว ออกมาเดิออกมาดิออกมาถ้าไม่ออกมากูจะไปหามึงเองนะเอาแม่งตายแล้วน้วเออเอเอ,เอกูก็าหาต้องนานแม่งอยู่ไหนวะอย่าได้ะผมว่าปืนปืนพกแม่งยังสำคัญต่อผมอยู่เนะี่ยตอนนี้นี่รู้สึกว่าติดปืนพกอย่างหนักเลย ราะว่าด้วยความที่แบบว่าเล่นเกมแล้วมันก็นะชอบใช้ปืนพกนะครับไม่รู้เป็นต้นตีนเะลยโอ้โหหนังเหนียวที่ผาาเลยไม่ได้ด่านะครับว่าตรงๆเลยว่าหนังเหนียวอ่าอล้ิสเบตกูเป็นยังไงบ้างเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเจอของดีกูไม่พลาดแน่นอนกูต้องอัพเลือดเมื่อกี้เกือบตายชิบหายเมื่อกี้ก็แน่อลิซาเบตไปไหนแล้ววะไม่รอกููเลยอีกรอกนี่ ไม่ได้ทางรเราแล้วอย่างนั้นเราไปเอ้ยเดี๋ยวอ่าเราขึ้นเลยเหรออ้าวคอมแบ็คกูทุกทีเออเข้าเกียร์แค่นี้เข้าไม่เป็นไง รู้สักรู้สัก,สกทุยรู้สึกว่า,าเธอจะขวัญอ่อนนะครับไดมอนต์นปีศาจวัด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 นีดดไ่ไงนยะว่าเขาดีไอเฮียแล้วกูพูดอย่างเงี้ยเขาก็น่าจะรู้ว่าร่างนดูยังไง <c oughs> <c oughs> แปลให้กูฟังมั้งดิดดดดดโอ้ชิบหายแล้วจะสิบสองนาทีแล้วกูไม่น่ามุดแต่เล่นเลยโอ้โหฉีโอ้ยฉีข้างบนได้ไหมไม่อยากฉีข้างล่างข้างบนนี่ใหญ่มากเลยนะครับ ผมหมายถึงเอ่อเอ่อเออเอาผูา้จะแก้ตัวไงถ้าบอกว่าข้างล่างใหญ่นี่โอเคพอยังมีเหตุผลว่าขายใหญ่อะไรอย่างงี้จะข้างหน้าใหญ่มากนี่เสียวไม่ออกามาเข้าแน่นอนมีทางเดียวอ่าแน่นอนครับ